พูดดีนะคุณขาเหมือนประมาณว่าถ้าเกิดว่าแฟนสาวเนี่ยสะดุดหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของงานเนี่ยถูกต้องเขาก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยไงเพราะสะดุดคนเดียว
อืม การทำงานอือฮึ อื ม เพราะว่าเขาเนี่ยมีล้นอยู่แล้ว
เอ อ ค่ะไม่คือเหมือนว่าตอนนี้ก็คือต่างคนต่างสร้างฐานะไปก่อนคุณคิดดูถ้าเกิดว่าฝ่ายผู้หญิงนะแข็งแรง
<laughs> อา ให้ฝ่ายหญิงเนี่ยทำงานไปก่อนเออ
เออ ถูกต้อง
มีข่าวดีเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะไปรับประทานอาหารด้วยที่งาน
เออเราก็ต้องได้ไปนะ
นะครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ตามมาที่ข่าวต่อไปครับ เปิดตัวกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับศูนย์สุขภาพเด็กของโรงพยาบาลพญาไทสอง ศูนย์สุขภาพเด็กครบวงจรนะครับ ที่งานนี้คุณแม่คนสวยอย่างจูนกัสมา ก็ควงลูกน้อยนะครับ อย่างน้องออกัสมาร่วมในงานด้วย พร้อมกับมาอัปเดตถึงอาการป่วยของลูกชายคนเล็กอย่างน้องออกู๊ดนะครับ ที่ป่วยเป็นโรค lazy eye นะครับ ให้ได้ฟังกัน โดยเธอก็บอกนะครับว่าตอนนี้ยังคงต้องปิดตาของลูกเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้องศาตาเนี่ยสามารถทำการผ่าตัดให้ชัดเจนมากกว่านี้ เพราะการผ่าตัดเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากๆ โดยเธอยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยแอบหวั่นใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่พอมีโอกาสได้ปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ และพูดคุยกับผู้ปกครองนะครับ ที่มีลูกเป็นโรคนี้ก็ทำให้สบายใจมากขึ้น ส่วนที่คนมองว่าลูกของเธอเนี่ยเป็นโรคตาเหล่นะ สาวจูนบอกว่าไม่อยากไปใส่ใจหรือคิดมากอะไรกับเรื่องนี้ เพราะคิดว่าคนที่พูดออกไปเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าโรค lazy eye และโรคตาเหล่เนี่ยเป็นคนละแบบกัน พร้อมทั้งบอกด้วยว่าตอนนี้ลูกชายนะครับน้องออก้าเนี่ยก็เพิ่งจะเข้าโรงพยาบาลไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าป่วยเป็นโรคไข้หวัด ส่วนเรื่องธุรกิจร้านโคขุนที่โดนผู้จัดการร้านโกงเงินไปนะครับ ตอนนี้ได้เคลียร์เรื่องเงิน ทำสัญญาการใช้หนี้ที่โกงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ทางคู่กรณีเนี่ยผ่อนจ่ายเป็นรายเดือนครับ
ตอนแรกหวั่นใจนะ ตอนแรกซีเรียสเพราะว่าเฮ้ยมันเหมือนเรื่องใหม่สำหรับเรามาก เป็นโรคใหม่สำหรับเรามาก แต่พอมาศึกษาแล้วปรึกษาหมอที่มีความเชี่ยวชาญดูแลเราอะไรเงี้ย เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบเป็นกันเยอะมาก แล้วเขาผ่ากันแบบผ่ากันง่าย แล้วก็จบกันไปหลายคนแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าจูก็มีมีคุยกับแม่ๆที่เขามีประสบการณ์ด้านทางนี้โรคนี้อะไรเงี้ย แล้วก็คุยกันก็ ให้กำลังให้กำลังใจกันอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบน่ากังวลแล้วตอนนี้ เพราะว่าหนูอยู่กับโรคนี้มาตั้งแต่ออก้าไอออกูสองเดือน ตอนนี้ออกูสิบเดือนแล้ว หนูคุยเรื่องนี้กันมาแบบวันเว้นวันเลยเลยชินแล้วค่ะ ไม่หรอก คือเขาก็อาจจะเขาไม่รู้คำว่า lazy eye เพราะว่าต้องบอกว่า lazy eye กับตาเหล่มันคนละโรคกัน เขาก็อาจจะอุ๊ยทำไมน้องตาเหล่อะไรเงี้ย เราพยายามมองข้าม เพราะถ้าเราไปใส่ใจไปอะไรกับตรงนั้นเนี่ย แม่นี่แหละ จะแบบ แค่ลูกป่วยเป็นหวัดธรรมดาแม่ยัง ยังเครียดเลยเนาะ เป็นอะไรเงี้ย พอมาเป็นเรื่องตาเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ พยายามมองผ่านแม่อะไรค่ะ เพราะว่าเขาก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ หรือ หรือถ้าเขารู้แต่เราไปใส่ใจกับตรงนั้น เราก็บ้าพอดี ก็ปล่อยไป ไม่ละค่ะ เขาเขาไออยู่แล้ว เขาไอแต่นี้เขาไอเยอะ ไอเยอะเป็นหวัดเป็นไข้ แล้วก็เข้าใจว่ากลัวเขาจะเป็น อาร์ เอส วี ก็เลยอ่ะนั้นเอาก้าแอดมิดอยู่โรงพยาบาลเลยละกัน จะได้ให้หายทีเดียวกลับมาไม่ต้องติดน้องอะไรเงี้ยใช่เพราะว่า
คุณหมอให้อยู่กี่วันนะคะ
กลับวันนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวไปเอาออกละ ไปรับออกแล้วค่ะ ใช่ ก็ เรื่องเงินอะลงตัวแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีเป็นลายลักษณ์อักษร ทำสัญญาเรียบร้อยการใช้หนี้ที่เขาโกงไปอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ถึงเวลาครบเดือนเขาก็จ่ายต้องจ่ายตามนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จ่ายเขาก็น่ารักไม่เบี้ยว ก็เขาเขาก็ขอขอผ่อนนั่นแหละ แล้วก็โอเค คนเคยอยู่ด้วยกันนานๆเนาะ แล้วก็เออก็ผ่อนให้ตรงละกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่คุยเองแล้วเราไม่อยากคุย เพราะว่า เราเลี้ยงเขามาก็ต้องนานอ่ะเราก็ให้ทางเลขาพี่เปิ้ลเป็นคนจัดการอะไรเงี้ย